Club Love.
มาช่วงที่สอง Club Love นะคะ ช่วงนี้คุณผู้ชมสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ค่ะ ถ้าใครเคยเจอคนที่เจ้าชู้มากๆ หรือมีวิธีการสังเกตนะคะ ลองส่งมาบอกกันที่หมายเลข สี่ สอง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด หก นะคะ แต่ขอย้ำนะคะ กติกาในการร่วมสนุกกันนิดนึงอย่างแรกนะคะ
ยังไงคะ
ถ้าอยากจะไปทัวร์ฮ่องกงกับพวกเรานะคะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
เกาลูน
ยี่สิบเก้า
เกาลูนฮ่องกง
อืม <laughs> นะคะ
<laughs>
ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
เออ
นะคะ แล้วก็นำสิ่งที่แบบเป็นสิริมงคลกลับบ้าน รวมถึงไปช้อปปิ้งด้วย
อ่าไปไปไปฮ่องกงเที่ยวนี้นะไปขึ้นกระเช้ากันนะคะแล้วก็อ่าไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็ไปไหว้อ่ากังหันแล้วก็ไปช้อปปิ้งแบบว่าลดอ่าเซลล์ทั้งเกาะ
ค่ะ ใช่นะคะ
นะคะอ่าเป็น mid-year sale ใช่ไหม
ค่ะ
คือเขาจะลดทั้งเกาะไง
ถูกมาก
อ๋อ
นะคะเอาถ้าใครอยากจะไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้สามารถสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง ศูนย์ แปด หก สอง ศูนย์ นะคะ หรือว่า ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง ศูนย์ แปด หก สอง ศูนย์ ต้องบอกว่าคุณผู้ชมเนี่ยโชคดีพอดีว่ามีอยู่ท่านหนึ่งที่เขาแบบว่าเอ่อจองมาแล้ว และด้วยความที่มี
มีเหตุ
เหตุกระทันหัน ก็เลยสละที่นั่งเพราะ
ขาดอยู่
ขาดอยู่
คนเดียว
ประมาณสองที่นั่งอะค่ะประมาณได้
อ๋อ็
ก รีบโทรไปก่อนแล้วกัน
เออ
ที่เราบอกไปเนี่ยคือบางทีเราก็ไม่ทันได้เช็ค แต่ว่าอันนี้รู้ข่าวมาก็เลยบอกก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็รีบโทรไปจองแล้วกัน
อืม อ้าวแน่นอน
นะคะ ส่วนที่พักที่เชียงใหม่ อันนี้เนี่ยกติกาก็ง่ายๆนะคะ ก็คือแค่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาแต่ว่าระหว่างที่คุณส่ง เอส เอ็ม เอส เนี่ยให้วงเล็บคำว่า Club Love ก่อนนะคะ เช่นเอ่อ Club Love พี่อ้วน Club Love วงเล็บ Club Love คุณแม่น่ารักจังเลย อยากจะไปเที่ยวเชียงใหม่กับคุณแม่ อย่างเงี้ยนะคะคุณก็
ถ้ามีคำว่าขับพิมพ์คำว่าขับเลิฟมาก่อนแล้วก็อยากคุยแล้วก็คุยต่อนะคะใครเอส
ใช่
เอ็ม เอส เยอะที่สุดนะคะพักฟรีที่นี่หนึ่งคืน
ถูกต้องค่ะนะคะ สี่ สอง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด หก นะคะ มีสาม
อ่า
รางวัลรอคุณผู้ชมอยู่
อ่าส่วนอันนี้นะคะเดี๋ยวโชว์นิดหนึ่ง
นะ นะ ค่ะ
อันนี้เป็นกล่องใหม่นะคะของ Return Return อ่าน้องสาว
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณเจอกล่องนี้เมื่อไหร่นะคะก็ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ทันที
หนูว่าแบบบางทีแฟนรายการไม่อยากจะเจอกล่องนี้นะคุณแม่
นะคะ คือทุกอย่างเหมือนเดิมนะแต่ว่าพี่บอกเลยว่าด้วยทุกอย่างนะมันขึ้นจริงๆคือพอเจอกล่องนี้ก็คือ
<laughs> พอเจอกล่องนี้คือพันห้าห้าสิบไง
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วไง
ค่ะ
เพราะว่าเปลี่ยนให้มันสวยขึ้นแล้วก็ราคาเนี่ยพี่มันราคาต้นทุนพี่ของพี่ขึ้นเยอะไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ต้องซื้อตอนนี้นะ
อืม ค่ะ จ้ะ
นี่กล่องตัวอย่างนี่กล่องแบบนี้มาแล้วนะ
อืม
แล้วกล่องแบบนี้ขายเมืองนอก สองพันเก้าร้อย นะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
บอกเลยนะว่าขึ้นจริงๆ
อืม
ห้ามมาขอนะเพราะว่าพี่ขึ้นราคาคนขายปุ๊บเนี่ย
<laughs> ค่ะ
อ่า คุณมาซื้อเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะเอาราคาเดิมเนี่ยบางทีมันก็ไม่รอดนะ
อืม เพราะว่าหลายอย่างมันก็ขึ้นราคาเนาะ
อืม
มันจริงๆแล้วพันสามห้าสิบมาตั้งนานแล้วด้วย
ใช่
นะคะอืม
จะสิบปีแล้วไม่เคยขึ้นราคาแต่ว่าณตอนนี้มันอั้นไม่ไหวจริงๆ
ค่ะ
นะคะขอขึ้น return น้องสาวนะอ้าว
จ้ะ นะคะ เอากล่องนี้เดี๋ยวก็ได้เห็นกันแล้วล่ะนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ใครใช้อยู่แล้วก็รีบสั่งซื้อนะคะ ในตัวกล่องเก่าก่อนจะได้ราคาถูกไง
น่ะ
พันสามร้อยห้าสิบ อ่ะแต่ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
โทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ศูนย์สอง เก้าหกศูนย์ ห้าศูนย์สองสอง หรือว่า ศูนย์สอง เก้าหกศูนย์ ห้าศูนย์แปดแปด คุณแม่ ป้าอุไรไปซื้อกางเกงมาจากไหนสวยดีค่ะ
เออไม่รู้มาแกแกชอบซื้อมาให้
เออ ค่ะ
เนี่ยป้าอุไรซื้อมาให้เนี่ยยืนให้ดูเนี่ย
เออ ที่ไหนก็ไม่รู้ถามป้าอุไรเนาะ
เออแกเนี่ยแกดูสิแกก็โอ้โหแล้วมันเป็นผ้าแบบใส่สบายสบายด้วยนะ
อืม
เนี่ยดูสิ
นะ
แล้วก็มันมันมันก็เป็นลายทั้งตัวนะคะ อีลายเชืองนี่วันนี้ลายทั้งตัวเลยแต่วันนี้ฉันนะ
<laughs> ค่ะ เป็นคุณแม่ไงเลยใส่ได้
เออ เออ
นะ อ่ะ มาพูดถึงความเจ้าชู้กันนิดนึงนะคะ เมื่อวานนี้ก็พูดไปเยอะเหมือนกัน
อืม
แล้วคุณแม่ก็บอกว่าบางทีการพูดจาสุภาพ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเจ้าชู้ทุกคนนะคะ
ใช่ บางทีพูดจาดีพูดจาสุภาพให้เกียรติผู้หญิงดูแล take care ผู้หญิงไม่ใช่คนเจ้าชู้นะ
ค่ะ
บางทีเขาทำไปด้วยอ่านิสัยสุภาพบุรุษไง
อืม ของเขา
แต่ไม่ใช่คนเจ้าชู้นะ
ค่ะ
บางคนก็เป็นคนดูแลไงดูแลคน
ค่ะ
ดูแลผู้ใหญ่ดูแลใครก็แล้วแต่ที่อ่อนแอกว่าเนี่ยแต่นี้ผู้หญิงบางคนเนี่ยพอผู้ชายมาทำแบบนี้ก็อย่าไปทึกทักว่าเขาเจ้าชู้นะ
อือหือ ค่ะ
บางทีผู้ชายพูดเพราะด้วยไม่ใช่ผู้ชายเจ้าชู้นะอาจจะเป็นผู้ชายสุภาพก็ได้
อืมใช่นะคะก็ต้องดูหลายอย่างเป็นองค์ประกอบไหมคุณแม่เนาะ
ใช่ไหม เออ อืม
บางทีเรื่องของการพูดอย่างเดียวไม่ได้
แล้วผู้ชายแต่งตัวจัดก็ไม่ใช่คนเจ้าชู้นะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
บางทีไม่ใช่ไม่ใช่นะคือ
ค่ะ
คือพี่ว่าเรื่องเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะ
จ้ะ
เรื่องความเจ้าชู้เนี่ยมันไม่ได้เป็นส่วนประกอบของการแต่งตัวจัดไม่ได้ไปการอ่าไม่ได้อ่าคนพูดเพราะจะเจ้าชู้
อืม ค่ะ
หรือว่าคนเนี้ยบที่จะเจ้าชู้มันไม่ใช่เลยนะ
แล้วแล้วถ้าเจ้าชู้เป็นแบบพวกปลาหมึกไหมแม่ มือไม้มาตลอด
คือไม่ไม่ไม่ใช่
นี่ก็ไม่ใช่อีก
ไม่ใช่
อ๋อ
คนคนที่ว่ามือคุยแล้วก็เอามือแตะเอามือนู่นมือนี่อ่ะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าคนมือไวไม่คนเจ้าชู้
อื
คนคนคนเจ้าชู้เนี่ย
ม ค่ะ
บางคนนิ่งๆอ่ะเจ้าชู้
ค่ะ
บางคนนิ่งๆกันจะรู้สึกอืม
อืม
น่ากลัวอะไรเงี้ย
ค่ะ
คนมือไวเนี่ยพี่บอกว่าบางทีดูง่ายซะด้วยซ้ำไป
อ๋อ ไม่ใช่โจรเจ้าชู้
เออบางคนก็ไม่ใช่คนเจ้าชู้นะคนมือไวก็คนมือไวแต่คนเจ้าชู้เนี่ยบางทีเจ้าชู้เงียบๆอะไรเงี้ย
อื ม ค่ะ แล้ว
ก็ไม่เห็นแล้วผู้ชายที่ดีดีเนี่ยจะเล่าให้ฟังนะสมัยก่อนเนี่ยนะคะก็มีงานแต่งงานงานหนึ่งนะคะแล้วก็พอเสร็จปุ๊บเนี่ยในงานแต่งงานก็จะมีการพบปะพูดคุยผัวพาเมียมาเมียพาผัวมาแล้วเวลาแต่งงานในโรงแรมเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามีแบบนี้ด้วยนะคะพี่เคยเจอแม้กระทั่งว่านะคะอ่า
ค่ะ ค่ะ จ้ะ อ่าฮะ ยังไงอะ
ผัวคุณ กับเมียฉันมางานแต่งงานแล้วก็ขอตัวเข้าห้องน้ำด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าขึ้นไปเอากันอยู่อีกห้องหนึ่งอะแล้วก็ลงมางานต่อมีจริงๆมีจริงๆค่ะพี่เคยเจอครั้งหนึ่งในชีวิต
อืม อืม เหรอคะ เป็น เป็นคนละคู่กัน
มันเป็นคนละคู่แล้วมาเจอก็ปิ๊งไปปิ๊งมาแล้วก็ขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ยเจ้าชู้ทั้งคู่
โอ้โห
เจ้าชู้ทั้งคู่อะไรเงี้ยไวไฟทั้งคู่อะไรเงี้ย
มาก <chuckles>
จริงๆมันมันมีแบบนี้จริงๆแล้ว
อืม
แล้วรู้ไหมว่าบนโลกใบเนี้ยมันมีมันมีการร่วมเพศ
ค่ะ
ชนิดที่ว่าคนธรรมดาปกติทั่วไปไม่รู้นี่ก็เยอะแยะไปหมดเลยนะ
เช่น
ก็ก็หมายความว่าบางทีแบบว่าเผลอแวบเดียวก็ไปมีอะไรจริงๆมีจริง
เราคิดว่ามันมีแต่ในหนังนะคุณแม่เนาะ
ๆอ่า ก็ก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะคะก็เป็นผู้ใหญ่ที่ที่ดูตามตามตามสื่อตามอะไรต่างๆก็จะรู้สึกว่าผู้ใหญ่ท่านนั้นเป็นเป็นสุภาพบุรุษรักครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
แต่เชื่อไหมว่าเที่ยวซ่องแบบสะบัดเลยว่างมาไหนเที่ยวซ่องอ่ะว่างมาไหนเที่ยวซ่องอ่ะ
อืม อืม อืม
อย่างเงี้ย
ค่ะ นะ
มันมันก็ดูกันไม่ได้ด้วยด้วยภาพลักษณ์ภายนอกอ่ะคนแรงก็อาจจะไม่ใช่คนเลว
โอ
คน้ที่ทำตัวดีพูดจาไพเราะปากหวานอาจจะเป็นคนเหี้ยที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยเจอมาเลยก็ได้
แต่โดยส่วนใหญ่นะคุณแม่
เพราะ เพราะว่าคนปากหวานเนี่ยส่วนใหญ่จะทำให้คนอื่นเขาตายใจว่าเป็นคนดี
เออ ใช่แต่ว่าคนรอบข้างที่หนูเห็นแบบแรงๆเนี่ยแต่ละคนน่ารักทุกคนนะ
จริงๆ ก็
ไม่ไม่แต่แต่ก็ก็มีบางคน
คือ คนคนปากบางคนแรงก็เหี้ยก็มีแต่ว่าบางคนปากหวานแต่เชื่อไหมว่าพี่เกิดมาเนี่ยพี่เจอคนรูปหล่อคนสวยๆแล้วปากหวานๆน่ะ
เออ ค่ะ
พี่เจอมาเยอะมากพวกนี้เป็นคนน่ากลัวมากนะเพราะว่า
อืม
คิดก่อนที่จะทำอะไรคือปากหวานให้เราตายใจไง
คือเราอะไม่รู้เลยว่าเอ๊ะเขาคิดอะไรอยู่เนาะคุณแม่เนาะ
เออ
เออสู้บอกมาเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พูดเถอะอะไรประมาณเนี้ย
เชื่อไหมว่าคนเนี่ยนะหลายๆคนเขาก็กลัวฉันนะเขาต้องเกลียดทั้งกลัวฉันบางทีอ่ะ
<chuckles> เหรอ
เออเขากลัวฉันเขากลัวฉันว่าฉันเป็นคนร้ายแรงอะไรเงี้ย
อืมไม่นะ
แต่จริงแต่คนมาอยู่กับฉันจริงๆนะจะรู้เลยว่าฉันเป็นคนไม่มีอะไร
พูดเฉยๆอะ
พูดเฉยๆแล้วก็
คือคือสิ่งที่พูดมันคือสิ่งที่ถูกต้องไง
อ่ะ
สิ่งที่ควรจะต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองคืออะไรที่ดูไม่เหมาะสมก็ก็ดุเป็นปกติ
เออ แล้วความเจ้าชู้นะบอกเลยอย่าง
อืม
เอส เอ็ม เอส บอกว่าไม่มีคนชอบหรอก
ค่ะ อืม
มันก็ไม่มีใครชอบจริงๆนะครับเพราะว่าความเจ้าชู้เนี่ยมันคือ คือคือมันมีอยู่สองเจ้าชู้นะ
ค่ะ
คือบางคนนะเจ้าชู้แต่ไม่ทำ
เป็นคนยังไงคุณแม่เจ้าชู้
เจ้าชู้เจ้าชู้เจอใครก็ชอบมองชอบกระลิมกระเลียแต่ไม่ทำรักครอบครัว
อ๋อ ไม่ลงมือปฏิบัติ
เออไม่ทำแต่บางคนก็
อ่าค่ะ
อ่าดูแล้วเหมือนเป็นคนดีแต่แบบเจ้าชู้สะบั้นอย่างเงี้ยมี
เออมี
จริงๆพี่จะเล่าให้ฟังนะมีผัวกระเทยคนหนึ่งผัวกระเทยเป็นดาราเนี่ย
ค่ะ
เชื่อไหมว่าเจอพี่ก็ขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปเชื่อไหมมือนะกำมือพี่เนี่ยแบบเกามือพี่แบบเนี้ยเกาเงี้ยกำมือเงี้ยกำแล้วรู้เลยว่าแบบให้เราไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
จริงๆเป็นผัวกระเทยคนดังในวงการคนหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยภาพลักษณ์เป็นคนอุ้ยเป็นคนรักกระเทยคนนี้มากดูแล้วอุ้ยรักกันมากอะไรเงี้ยแต่เชื่อไหมว่าลับหลังเนี่ยมัน
ค่ะ อืม ค่ะ
มันคิดว่าพี่จะเล่นกับมันอะไรเงี้ย
อืมก็คือเห็นเราเป็นคนแรงๆไงคุณแม่อืม
อ่าเขาก็นึกว่าเราก็จะเป็นคนแบบแรงแล้วก็คงอาจจะร่านด้วยแต่จริงๆไม่มีนะ
อืม <chuckles> ค่ะ
เออคือจะทำตัวแบบสุดชีวิตนะคะกับคนที่รักเท่านั้นนะ
เออ อืม ค่ะ
ฉันเป็นผู้หญิงนะฉันฉันเกิดมาเนี่ย
อืม ค่ะ
ฉันเป็นผู้หญิงนะฉันทำตัวเป็นผู้หญิงนะโอ้
ค่ะ
เธอเคยเห็นฉันทำตัวเป็นกระเทยไหม
<chuckles> ไม่เคยนะคุณแม่
ฉันไม่เคยทำตัวแบบนั้นนะไม่เคยเที่ยวไม่เคยกินไม่เคยอะไรต่ออะไรไปกินเหล้าสูบบุหรี่ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์เนี่ย
<chuckles> ค่ะ อืม อืม
ชีวิตเนี่ยบอกเลยนะว่านับครั้งได้เลย
อืม
ว่าเคยเข้าผับเนี่ย
ค่ะ
น่าจะประมาณสองถึงสามครั้ง
อืม
จริงๆห้างฉันยังเป็นคนไม่เดินเลย
ค่ะ อืมไม่ชอบเดินแม่เข้าไปแล้วปวดหัว
เออ
ไม่ชอบแสงไฟแสงแบบในห้างมันจะเป็นสลัวสลัวไง
คือ ไม่ไม่ชอบด้วยเพราะว่าบางทีสไตล์เราเนี่ยมันไม่ใช่สไตล์เดินห้าง
เออ ปวดตา อืมเดน
เพราะเราเป็นคนไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยแล้วก็ เราเหมาะเราเหมาะกับเดินสวนลุมไนท์บาซ่าเดินสวนจตุจักรเดินตลาดรถไฟเดินตลาดนัดตามเปิดท้ายขายของตามบ้านนอก
ไง อืม อืม อ่ะ
เราเป็นคนเหมาะกับงานวัด
อืม
เราไม่เหมาะกับแบบนั้นเพราะว่าเราเกิดมาจากเราเกิดมาจากตมมาเราก็ต้องรู้ตัวว่าเป็นเราเป็นใครอะไรเงี้ยพี่บอกเลยนะว่าคนที่ไม่รู้จักว่าตัวเองเป็นใครมาเนี่ย
ค่ะ
พี่ยังไม่เคยเห็นคนไหนเป็นอ่าเป็นเป็นที่รักของคนแล้วก็เป็นคนที่เจริญจริงๆเลยไม่มี
อืม อืม
คือจะบอกให้คนที่เขาร่ำรวยจริงๆประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยเขาจะรู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาแล้วก็เขาจะไม่เคยอายปูมหลังของเขาเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคนอายปูมหลังปิดบังเนี่ยพี่บอกว่าคนก็คบยากแล้วนะไม่เห็นจะน่าอายเลย
อืม ใช่ ก็บอกไป
มันก็คือความจริงอ่ะ
ค่ะ
เพราะแล้วแล้วการโกหกคนเนี่ยบอกว่ามันมันก็
อืม
พอโกหกไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะเราจะต้องมานั่งเอ๊ะกูโกหกอะไรไปวะเดี๋ยวพูดผิดหรือเปล่าต้องไม่โกหกเลยอ่ะ
นั่งจำ อืม ค่ะ
คือเราไม่โกหกเราพูดตามธรรมชาติของเราเงี้ยความจริงแล้วก็ใครอยู่ใกล้เราแล้วรับได้ก็รับใครรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องไม่ต้องรักกันนะคะเราเจอกันแค่พูดคุยกันก็พออะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
จริงๆแล้วคนสมัย
ก็อยู่ที่เราชอบด้วย
คนสมัยนี้นะเขาจะเอาคนที่อ่าหัวใจจริงใจนะ
ค่ะ ค่ะ
คนสมัยนี้พี่บอกว่าเขาเขาจะเอาคนที่คนจริงใจนะ
อืม
คือปากหวานก้นเปรี้ยวเนี่ยโอ้โหเยอะมาก
ค่ะ คือบางทีแค่คุยเราก็พอจะรู้แล้วแหละเนาะคุณแม่เนาะว่ามาลักษณะไหนแต่แบบนอกจากเนียนมากๆอ่ะเราอาจจะแบบเออรู้ช้านิดนึงแต่ยังไงก็รู้คือคนที่แบบแสดงความจริงใจหรือว่าพูดแบบจริงๆไม่ได้แบบแกล้งหลอกเราอะเนาะ
อืม อืม โอ้ ไม่มั่นใจนี่ยังไม่ไม่มั่นใจฉันจะไม่กินข้าวด้วยเลยนะคน
ต้องสังเกตนิดนึง เอออย่างคุณแม่นี่ไปไม่ไปอยู่แล้วคือไม่ได้เพราะว่าอยู่ทำรายการด้วยกันแล้วแล้วมาแบบเหมือนอวยกันเองบอกคุณแม่ไม่ใช่แต่ว่า
ไม่ใช่
คือบางทีอาจจะไม่ได้เห็นมุมนี้มากกว่า
ฉันเป็นคน
อย่างคนดู
ฉันเป็นคนฉันเป็นคนไม่ไปกินข้าวบ้านใครไปนอนบ้านใครนะฉันกล้าพูดเลยนะว่าในกรุงเทพเนี่ยอยู่มาสามสิบปีเนี่ยฉันนอนบ้านอยู่สองหลังแค่นั้นเองนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
สองหลังคือบ้านหลังแรกในชีวิตฉันกับบ้านเรือนไทย
อืม
ตึกที่ซื้อให้แม่อยู่ฉันจะไม่เคยไปนอนเลย
ค่ะ
กี่ปีมาแล้วเนี่ย
อืม
ฉันไม่เคยไปนอนบ้านแม่ฉันเลยอยู่ใกล้ๆอ่ะ <laughs> ไม่คนไม่ไปไหนนอนแต่ที่นอนตัวเอง
อืม
และบนที่นอนตัวเองนะคะ จะมีใครมานอนไม่ได้เลยฉันไม่ให้ใครมานอนนะ
ค่ะ นอนไม่หลับ
ไม่ใช่
เป็นไงคะ
ฉันถือ
อ๋อ
ที่นอนฉันน่ะ คือฉันรักตัวฉันน่ะ ฉันฉันจะไม่ให้ใครมานอนบนที่นอนฉันโดยเด็ดขาดนะ
ค่ะ อืม
นอกจากคนที่ฉันรัก พอๆกับตัวฉันเองถึงจะนอนบน
อืม อืมที่นอน
บนเตียงฉันได้อะ
อืม
เตียงฉันไม่มีใครมานั่ง ฉันจะไม่ให้นั่งเลยนะ
ค่ะใช่ไหม
ฉันไม่ให้นั่งเตียงฉันนะ ฉันถือมากนะ
ค่ะ
ฉันถือว่าตรงนี้มันเป็นที่ที่มีความสุขมากที่สุดในชีวิตเนี่ยการมันเวลากลับไปบ้านก็ไปนอนเตียงไง
ที่ส่วน อืม ค่ะ อืม
ก็หลับบนเตียงนอนบนเตียงทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
บนเตียงฉันฉันไม่ให้ใครมานะ ฉันไม่ให้ใครนอนนะ
อืมค่ะ
นอกจากถ้าเกิดว่าฉันรักเท่าชีวิตฉันถึงจะนอนได้
มัน ค่ะนะ
ไปนอนไหม
อุ้ยคุณแม่ให้รักเท่าชีวิตไหม
ข้างเตียง
ไว้เห็นไหม
<laughs> อ่า
ยังไม่ได้ขึ้นบนบนเตียงเลย
ลูกสาวต้องนอนข้างเตียงใช่คุณแม่นอนข้างบน
<laughs> เออเดี๋ยวคอยอยู่ปฏิบัติอยู่ข้างเตียงก็ได้คุณแม่
เออ <laughs> นี่อีโกมาที่บ้าน
<laughs> นะคะอ้าวต่อฮะ ใช่ไหม
อีพี่โกอ่ะ อีโกหัวล้านกระเทยมาที่บ้านแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็จะทำท่าจะขึ้นเตียงใช่ไหมอีโก
<chuckles> อืม
มึงอย่าว่ากูนะ เราเป็นเพื่อนกันกูขอพูดความจริงนะ มึงนอนที่โซฟา
<laughs>
<laughs>
แหมนอนโซฟาอะไรตอนนี้ทำเรือนไว้ให้พี่โกแล้ว
เออก็ก็สงสารมันไงทำต้องทำอีกห้องหนึ่งเพื่อนมาให้นอนข้างล่างเดี๋ยวมันมานอนบนเตียงฉันน่ะ
เห็นไหม เออ <laughs> ดูสิเห็นไหม
<laughs> ฉันกลัวคนมานอนเตียงด้วย
<chuckles> นะคะ
เขาบอกผู้ชายเจ้าชู้น่ากลัว
เขาบอกคนเจ้าชู้เงียบก็น่ากลัวเนี่ยไง
อ๋อเจ้าชู้เงียบก็น่ากลัว
ใช่บางทีแบบ ดูเหมือนจะจริงใจไม่เจ้าชู้อะแต่สุดท้ายมารู้เออเจ้าชู้เหมือนกันนะ
อืม สุดท้ายก็มาก็มาจับได้ว่ามีมีอ่ามีแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่ก็นี่ดูดูข่าวนะก็จะประมาณนี้
อืม แต่แต่จริงๆนะพี่ว่าเจ้าผู้ชายเจ้าชู้น่ะถ้าเกิดว่าผู้หญิงรู้ทันนะก็มันนะ
อ๋อถ้ารู้ทัน
ถ้ารู้ทันว่าเจ้าชู้แน่มึงหวังอะไรในตัวกูแน่อะไรเงี้ย
มันยังไงอะคุณแม่มันจะเหนื่อยมะยังไง
อ่ะ ก็ก็ก็เราก็หลอกมันมั่งสิถ้าเรารู้ว่ามันเจ้าชู้ใช่ไหม
อ๋อ อ่าฮะ
อ่า คือผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยจะต้องจะต้องเจอรักจริงนะมันถึงจะดัดจะดัดกันได้อะ
คือเหมือนอารมณ์
ไปเจอรักจริงไปรักผู้หญิงคนนี้จริงๆไม่คิดจะเจ้าชู้แล้วไม่คิดจะจะหยุดหัวใจไว้ที่เธอแต่ผู้หญิงไม่เอามั่งอะ
อืม เออ
ใช่ไหม
จะได้รู้สึกเนาะ
เออ
ได้บ้าง
ผู้ชายเจ้าชู้ถ้าไปเจอกับผู้หญิงเจ้าชู้ชู้เนี่ย
อืม
มันก็แบบว่าเกลือจิ้มเกลืออะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ทีนี้แหละต่างคนก็ต่างระแวงกันเองอะ
<laughs>
อยู่กันแบบว่าโอ้ยหวาดระแวงกันตลอดเวลาก็บอกว่าผมไม่เอาขออนุญาตรับสายนิดนึงคุณแม่
นี่ไง อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีโอสวัสดีพี่ว่าน
สวัส สวัสดีค่ะ <chuckles>
หวัดดีเอ
<laughs> แหม ไทำลายนมตั้งเต้าเลยนะพี่ว่าน
ไทม์ไลน์
อะไร
ไทม์ไลน์
อ๋อนมใหญ่
เออ
<laughs> นมใหญ่มาก
เออ
ว้ายเข้าใจทำเข้าใจเล่นนะพี่ว่าน
เออเล่น
เห็นไหม
อุ้ยหน้าพอง
เล่นเล่น สนุกดี
เออ
หน้าผ่องใสหน้าผ่องใสใช่ไหม
สวยไหม
สวยสวยสวยผิวสวย
เออ
เออ
พี่อะเอพี่เป็นคนแก้ผ้าออกมาพี่บอกผู้หญิงเด็กๆอายุสิบสี่สิบห้าสู้พี่ไม่ได้เลยนะเรื่องความเนียนใสตึงเนี่ย
อุ้ย จ๋า <laughs> อ่า
ใช่ไหมใครได้พี่
<chuckles>
อ่า
ไปเป็นเมียนะคนนั้นโชคดีนะจะบอกให้
เอาพี่อ้วน
เห็นไหม
วันหลังถ้ามีโอกาสเจอกันเดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยวผมถอดเสื้อโชว์พี่เดี๋ยวดูดิ ผิว
ทำ
<laughs>
พี่กับผมใครจะดีกว่ากัน
ไม อ๋อเหรอ
เออเห็นไหม
แต่หน้าตอนนี้ดีด้วยสบู่ก้อนสีส้มพี่ละ
สบู่ดีดีเนาะ
อืม
ดีดีดี
เออ
ค่ะ
ดีเมื่อไหร่จะจัดโปรโมชั่นใหม่เนาะ
<chuckles> เมื่อไหร่จะโปรโมชั่นคุณแม่
<laughs>
จะได้ตุนไว้ให้เมีย
นี่เดี๋ยวจะให้ดูไทม์ไลน์นะ
<laughs> นะ
มีคนบอกว่าพี่อ้วน
อืม
อ่าไอ้นี่ไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เมื่อกี้ใช่ไหมที่พี่เอเซล
อืมเยอะเยอะเยอะ
นะ
<laughs>
เข้ามาเยอะพี่ว่า
นี่ไง ก็รูปเนี้ยไม่เห็นเป็นไรก็นมใหญ่สวยชอบโชว์เห็นไหมเออ
เออเห็นไหม
อ่า
เอ๊ะ
แต่นมใหญ่นมใหญ่
ฮะ
นมใหญ่แอบไปกินตลอดเลยเนี่ยอะไรนะตัวนั้นน่ะที่
บีบี
เออ
บีบีเซตเนี่ย
<laughs>
ก็กินบอกตรงๆนะว่ากินเพราะว่าอยากนมใหญ่อืม
อืม
หนูก็จะบอกคุณแม่พอแล้วล่ะ
ใหญ่ใหญ่พี่อ้วนใหญ่จริงๆ
ใหญ่เบ้อเริ่มเลยแต่ตอนนี้หยุดนี่ก็เดียก้อนขนาดนี้พอแล้ว
<chuckles> อืม
พอแล้วแล้ว โดนห้ามโชว์แล้วค่ะ
เออ
แม้แอบโชว์ยังมีคนแอบมาเห็นอีกนะ
อืม
โอ้ย แฟนเพจเยอะดูคนไลค์ไปเพียบเลย
เนาะพี่อะเหรอ
<chuckles>
ใช่
เอเป็นไงมั่งฉากใหม่สวยเนาะช่องนี้เนาะพี่ชอบ
สวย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 
เนาะ
อืม
ชัดชัดกว่าช่องที่แล้วนะพี่อ้วน
คมชัดกว่าภาพคมชัดกว่าใช่ไหม
ชัด อืมชัดกว่าชัดกว่าเยอะคนนี้คนละเรื่องเลย
แล้วความแซบล่ะความแซบล่ะ
ความแซ่บเหมือนเดิม
แซ่บเหมือนเดิม
<laughs> ไม่มีวันลดเนาะมีแต่ทวี
<chuckles>
ไม่มีรถ
ความแซบขึ้นมากขึ้นเนาะ
อืม
เนี่ยตามหาเนี่ยผมไม่เคยเห็นเจ๊เจ๊แดงสะพานใหม่นะแกไม่รู้บอกว่าย้ายมานี่
แกไม่รู้เพชรเจ๊แดงสมัยพานใหม่แกไม่รู้ว่าย้ายช่องมาอยู่ช่องนี้
มานี่ อ๋อ
พี่อ้วนมีข้อมูลก็ลองตามแกดู
โอ้ไม่รู้เป็นยังไงเจ๊แดงสะพานใหม่น่ารักด้วย
อืม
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 แฟนๆคลับหลายคนไม่รู้ว่าเราอยู่ช่องนี้นะคงไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์เลยหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ ใช่
เดลินิวลงสองรอบแล้ว
ไม่หรอกคน อย่างผมผมก็ไม่เคยดูนะพี่อ้วนในหนังสือพิมพ์หรือหน้าคือเรารู้ว่าพี่อ้วนย้ายมานี่เราก็ตามมาอยู่นี่เลยเราก็จะรู้
โอ้เออ ไม่ไม่คือตอนตอนตอนพี่จะหยุดทำช่องเดิมอ่ะพี่ไม่ได้
ค่ะ
ครับ
บอกใครเลยไงพี่หยุดไป
อืม
ใช่
เงียบๆเลยไง
ค่ะ
ใช่เพราะพี่มีเทปมาอย่างเดียวเลย
เออไปไปต่างประเทศหรือไงก็ไม่รู้นะไปต่างประเทศกลับมาแล้วก็กลับมาปุ๊บก็ไม่ทำงานเลยไงก็ก็หยุดไป
อืม ใช่ พอดี อืม
อืม
เลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ผมยังไลน์ไปถามพี่อ้วนอยู่พี่อ้วนก็
เออ
อืม
บอกให้มาช่องนี้
อืมเดี๋ยวต้องให้ช่องทางการติดต่อคุณแม่
โอ้ แล้วไม่ใช่แล้วเพื่อนๆในอินสตาแกรมเนี่ยนะพี่ก็จะกำลังจะบอกก็อินสตาแกรมเนี่ยโดนแฮ็กไปอีกโอ้โหคนตามฉันไม่ได้อีก
หมายถึงไลน์เลยไง อืม อืม
อืม
เออเพิ่งเปิดอ่าอินสตาแกรมใหม่เนี่ย
อืม
นะ
นะคะ
<chuckles>
นี่พี่อ้วนน้องโอ๋วันนี้ผมสวยนะใครไปทำไฮไลท์ให้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแอบไปทำไฮไลท์มาเบาๆ <chuckles> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวยสวยน่ารักน่ารักชุดก็น่ารักวันนี้
ขอบคุณครับอืม
ครับโอเคพี่อ้วนเดี๋ยวแฟนๆก็จะได้โทรเข้ามากันที
ค่ะ
นะครับโอ
<chuckles>
ค่ะ
ได้ค่ะ
เค ครับสวัสดี
วันนี้ขอบคุณ
อ่ะครับ
ครับสวัสดีโอสวัสดีพี่อ้วน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เขาบอกอยากเจอความรักแบบคุณแม่เบื่อคนเจ้าชู้มากๆพี่บอกเลยนะว่าความรักแบบคุณแม่เนี่ยเป็นความรักที่บริสุทธิ์จริงๆนะคะไม่มีเรื่องอะไรที่มันไร้สาระเข้ามาเจือปนในชีวิตแล้วก็
เนี่ยฮะ เห็นไหม ค่ะ
มันอยู่เป็นอ่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเติมเต็มให้กันและกันนะคะแล้วก็ไม่มีเรื่องเซ็กเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม ค่ะ
นะคะ
คือทุกคนก็อยากจะได้แบบคุณแม่เหมือนกันค่ะ
เออ
<laughs> เชื่อว่าทุกคนค่ะที่แบบดูเรื่องราวหรือว่าแบบพอรู้จักแล้วเนี่ยก็แบบเรารู้สึกว่าเออมันยังมีความรักแบบนี้อยู่อืม
อืม อ้าว แล้วก็อย่างหมอเนี่ยสัมภาษณ์ในหนังสือ Request นะคะเล่ม
ค่ะ
ฉบับปัจจุบันเนี่ยไปซื้อดูได้ที่ตามเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปคุณหมอบอกว่าจะดูแลพี่อ้วนจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิตนะ
ค่ะ ดูสิแล้วใครใครใครจะไม่อยากได้ความรักแบบนี้ล่ะ
เออ ฮะ
มีไหมมีไหมสักคำโอ้ยแค่ถามเหนื่อยไหมทำงานมายังไม่ค่อยจะมีเลยเดี๋ยวนี้
เออ อ่ะเขาบอกศูนย์รีเทิร์นที่จังหวัดตราดมีไหมถ้ามีขอเบอร์ด้วยอยู่ที่ซุ้มประตูวัดกลางเลยนะไปได้อยู่ติดกับซุ้มประตูวัดกลางเลยเป็นศูนย์อ่ารีเทิร์นที่จังหวัดตราด
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะคะตราดตรอสระอาดอตราดนะคะ
ค่ะ
ฮะ
มีเบอร์ไหมคะคุณแม่
ไม่มีจำไม่ได้
อ่ะไปที่นู่นได้เลยนะคะเดี๋ยวจะกลับมากับเอ่อคำพูดที่เขาบอกว่าเอ่อคนเจ้าชู้มักแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแบบนี้เนี่ยเรียกว่าเจ้าชู้หรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
อ้าว อืม ค่ะ
Club Love.